เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราถักแบบนี้นะคะ ได้2ชิ้น ครูไม่รู้จะทำยังไงให้มุมกล้องมันสูงกว่านี้ นะคะ เดี๋ยวครูวาดรูปให้ดูแล้วกันเนาะ เพราะว่าเสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อง่ายๆเหมือนกันไม่ซับซ้อน นะคะ เราจะถักมาเป็น2ชิ้น มันก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้า มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ได้อยู่แล้วนะ เวลาถักเสื้อ นะคะ มันก็จะเป็น2ชิ้น เดี๋ยวครูวาดให้ดูก่อน วาดไม่สวยแต่พอเข้าใจนะ คะ ลักษณะของเสื้อนะคะให้กลับไปดูวิธีที่ ขั้นตอนที่ครูแนะนำเสื้อตัวนี้นะคะ ขั้นตอนวิธีวาดวิธีถัก ในการแนะนำเสื้อตัวนี้ หรือบางคนไม่อยากกลับไปดูก็ครูก็จะอธิบายอีกครั้งคร่าวๆนะคะ ว่าเราจะถักเป็น2ชิ้นแบบนี้ นะ อันนี้จะเป็นด้านหน้า อันนี้จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้าเราจะทำเป็นคอแหลม ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เราจะทำเป็นคอแหลมขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหลัง เห็นไหม ลักษณะของเสื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหน้า ฉะนั้นว่าไอ้สี่เหลี่ยมที่เราถักมาเนี่ย ตรงนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะให้ มันลึกหรือมันตื้นแค่ไหน นะคะ ก็ถักวัดมา แล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่งหนึ่งเลย นะคะ เราจะมาแบ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็ถัก เยื้องๆขึ้นไปเป็นคอแหลม นะคะ เมื่อเราถักได้เป็นที่พอใจแล้ว เราก็ทำช่วงบ่ามัน ตรงนี้ นะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า ชิ้นหลังเราก็จะถักตื้นขึ้นมาหน่อย ให้มันสูงกว่าชิ้นหน้านะ เพราะคอหลังเนี่ยเราจะไม่ให้กว้างเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะถัก เชื่อม บ่ามา ลักษณะของชิ้นหลังก็จะเป็นแบบนี้สำหรับเสื้อง่ายๆ ฉะนั้นว่าด้ายที่ถักนะคะ ขอให้เป็นด้ายแบบนิ่มๆเนาะ มันจะได้แบบ slope หน่อยนะคะ เพราะแขนมันจะเป็นแขนเลยๆ อันนี้สำหรับเสื้อแบบง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่ ทดลองหัดถัก นะคะ อันนี้ชิ้นหน้าเนาะ พอเข้าใจนะคะ อันนี้ด้านหน้า อันนี้หลัง นะคะ ทีนี้ครูจะอธิบายไปเลยว่าไอ้ตรงช่วงนี้ ถ้าด้านหน้าของคุณเหลือ จำนวน ดอกเนี่ยจำนวนขามันกี่ขา คุณก็ทำด้านหลังขึ้นมาเท่ากับไอ้ตัวเชื่อมตัวนี้นะคะให้เท่ากัน แค่นั้นเองถ้าไม่เท่ากันมันก็จะเชื่อมไม่ได้เนาะ ถ้าอันนี้ เหลือ12อันนี้คุณสมมุตินะอันนี้เหลือ12ตัวนี้ก็จะต้องเหลือ12นะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่แค่นี้เองสำหรับขั้นตอนต่อไป นะคะทีละขั้นตอนนะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะครูก็จะสอน ถักชิ้นหน้าก่อนคือทำคอแหลมตรงนี้ก่อน รูปมันก็จะออกมาประมาณนี้ มาดูวิธีทำขั้นตอน ชิ้นหน้านะคะ ครูก็จะแบ่งชิ้นหน้าออกเป็นครึ่งหนึ่งเลย นะคะนับไอ้เจ้าตัวนี้มา แล้วก็หาร2เลยว่าครึ่งหนึ่งมันเท่าไหร่นะคะ อันนี้ครูทำไปแล้ว ด้านหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นว่าวิธีลดมันลดอย่างนี้ นะคะพอถึงตรงนี้ครูลดเป็นที่พอใจแล้วพอถึงตรงนี้ครูก็ถักตรงๆธรรมดาเพื่อที่จะรอเชื่อมบ่า นะคะ อันนี้ครูทำไปแล้วด้านหนึ่งนะคะทีนี้ครูก็จะมาสอน อีกด้านหนึ่งนะคะ ครูลืมบอกไปนะคะลักษณะของลายนี้ถ้าจะจบจะต้องจบด้วยโซ่นะ จะต้องจบด้วยโซ่ตรงนี้ เราจะเริ่มกันเลย นะคะเราก็ขึ้นลายปกติ ครูก็จะใช้วิธีมัดตามแบบของครูแหละ ใครใช้วิธีอื่นก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกเอาที่สะดวกเอาที่ถนัด ถามว่ามันมีกฎเกณฑ์อะไรที่มันตายตัวไหมมันไม่มีกฎเกณฑ์ที่มันตายตัวนะคะ ถักออกมาใส่ได้สวย ก็เป็นอันสำเร็จ ตกกล้องอีกต่างหาก จุดประสงค์คือถักมาใส่ได้เราใส่ได้แล้วก็เป็นที่พอใจนะคะตัวแรกๆอาจจะถักแล้วยังไม่เป็นที่พอใจก็ถักไปตัวที่2ตัวที่3นะคะ ไม่มีใครที่ถักออกมาตัวแรกแล้วสวยเลยหรอก นะคะอันนี้ครูก็จะเข้าสู่โหมดของ ลายปกติ เราก็จะถักตามลายปกติมา เราจะมาเจอกันตรงจุดกึ่งกลางนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็ถักปกติมาอยู่แล้วพอมาถึงกึ่งกลางเนี่ยครูจะสอนวิธีการลด ถักมานะคะ เราถักตามลายปกติมาจนถึงจุดที่เราแยกแล้วนะคะ ของครูจะจบที่ ลงขาหนึ่งขาตรงนี้ ก็ลงให้มัน อยู่ในห่วงเดียวกันก่อนเห็นไหม อันนี้คือด้านหนึ่งอันนี้คือด้านหนึ่ง นะคะคราวนี้จะเป็นแถวโซ่1 2 3นะคะ ก็จะเป็นแถวโซ่ แถวโซ่3ตรงนี้เราไม่ลงเพราะว่าเราจะลดเราเลยมานี่เลย ดูใหม่นะคะตรงนี้เราไม่ลง นะคะ เราจะลดคอเราก็เลยมาลงนี่เลย โซ่3ถักวนมานะคะ เราถักแถวโซ่3มาสุดแถวแล้วนะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ก็ตามลักษณะของลาย เราก็ขึ้นตามลักษณะของลายมา อันนี้เป็นลักษณะของการถักปกตินะ ถักมานะคะเราจะเจอกันตอนที่ตรงช่วงนี้ ช่วงที่เป็นคอ นะคะช่วงที่ลดคอเมื่อกี้ แถวแรก นะคะครูสอนวิธีลดไปแล้ว อันนี้ลดแถวแรกแล้วนะที่เป็นโซ่ นะคะ ต่อมา ก็ตามลักษณะของลายมันจะเป็น พอหนึ่งคอใช่ไหมคะ ก็ตรงนี้ก็ขึ้นปกติมาไอ้ตรงเนี้ยขึ้นปกติมาเราจะมาเจอกันตอนที่ ถึงตรงจุดที่เราจะลดคอ หลังจากที่เราถักวนมาตามลักษณะของลายจนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะตรงช่วงที่เราจะลดคอ นะของครูจะตกอยู่ที่1ขา ของใครตกอยู่ที่2ขา2ขาหรือ1ขาก็ทำเหมือนกันนะคะ พอมาถึงตรงนี้แล้วมันจะอันนี้เป็นมันจะเป็นช่องโซ่ช่องสุดท้ายนะคะไม่ให้เราลงนะ ให้เราถักโซ่3อันนี้1แล้วก็2 3หันหลังกลับไปเลย ช่องนี้ไม่ลงมาลงช่องนี้ เราก็จะข้ามอีกหนึ่งช่องเหมือนเดิม แล้วเราก็จะมาลงโซ่3นะคะ เราก็จะมาลงโซ่3นะคะ มาดูลักษณะของการลดวิธีลด พอมาถึงตรงนี้นะคะ ช่องสุดท้าย ไม่ลงให้โซ่3แล้วหันกลับมานี่เลย ลักษณะของการลดมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัด เดี๋ยวเราจะมาแต่งคออีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งถักวนมานะ ถักวนมาให้จบนี้ก่อน ทีละแถวเดี๋ยวจะงง ถักโซ่3วนมาก่อนนะคะ เมื่อเราถักโซ่3มาจบแถวแล้วเราก็ขึ้นแถวใหม่ ขึ้นแถวใหม่ตามลักษณะของลายถักตามลักษณะของลายมาจนถึงตรงนี้นะ มาจนถึงตรงที่จะลดคอแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน ครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราถักมาจนถึงช่วงที่เราจะลดคอแล้วนะคะ ก็จะเหมือนเดิม ก็คือว่าครูก็จะหยุดอยู่ที่ตรงนะคะหนึ่งขาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ลง ตรงนี้ไม่ลงนะ เราก็จะโซ่3เลย หันหลังกลับนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ลง ช่องเนี้ย ช่องแรกไม่ลง มาลงช่องนี้เลยนะคะ ลักษณะของงานมันก็จะค่อยๆลดหลั่นไปอย่างนี้ คราวนี้ก็โซ่3ไปเราจะใช้วิธีลดแบบนี้นะคะ เราจะใช้วิธีลดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใครไม่เข้าใจกลับไปดู VO นะ เพราะว่าครูสอนไปแล้ว3รอบนะคะ เราก็จะใช้วิธีลดแบบนี้เห็นไหม มันก็จะลดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเป็นที่พอใจของคุณว่าคุณอยากจะได้คอแหลมแค่ไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันเว้นตรงนี้นะคะ เว้นช่วงบ่าไว้ เว้นช่วงบ่าไว้2หรือ3แถว นะคะประมาณนี้ได้ คอแหลมเป็นที่ต้องการลดอย่างที่ครูสอนไปแล้วให้ได้คอแหลมของคุณเป็นที่ต้องการแล้วเว้นช่วงบ่าไว้2หรือ3แถวเพื่อที่จะถักตรงๆขึ้นไป เรามาดูขั้นตอนต่อมานะคะหลังจากที่เราถักคอแหลม นะคะเราถักคอแหลมได้เป็นที่ต้องการแล้ว เราจะจบด้วยนะคะวิธีถักให้มันตรงๆอย่างนี้ประมาณ3แถว นะคะเราก็จะถักด้วยพอมาถึงตรงนี้นะคะอันนี้เราถักคอแหลมเป็นที่ต้องการแล้วนะ พอมาถึงตรงนี้เราก็มาลงอันสุดท้ายนี้ด้วยเห็นไหมปกติแล้วโซ่สุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะไม่ลงแต่เราจะหยุดแล้วเราต้องมาลงด้วย มาลงตามลักษณะของลายนะคะลักษณะของลายของครูตรงนี้จะอยู่ที่2ขา พอเสร็จเรียบร้อยนะคะโซ่3หันหลังกลับ อันนี้จะเป็นแถวโซ่ใช่ไหม ก็จะเป็นแถวโซ่ค่ะ ถักแถวโซ่มานะ ให้ดูลักษณะงานก่อนจะเป็นแบบนี้ นะคะถักแถวโซ่มา เมื่อเราถักมาถุดสุดแถวโซ่ นะคะเราก็เริ่มปกติ เริ่มลายปกติอันนี้จะเป็น ช่วงลายของพอหนึ่งคอใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มลายปกติ ถักแถวที่เป็นช่วงลายมา เราจะมาเจอกันตอนที่เราจะมาเจอกันตรงนี้นะคะ ตรงมุมนี้ ถักมานะ เราถักมาจนสุด มุมแถวแล้วนะคะตรงนี้แล้วเนาะ ปกตินี้เราจะถ้าสมมติเราลดนี่เราจะข้ามไปเลยแต่ตอนนี้เราไม่ลดแล้วเราก็ถัก ลายปกติลงให้มันครบ นะคะลักษณะของงานเห็นไหมมันจะเป็นแถวตรงขึ้นไปแบบนี้ นะคะมันเลิกลดแล้วเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นแถวโซ่ แถวโซ่กลับมาลงตรงนี้ ลงมุมแรกนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันตรงแล้ว เราจะถักประมาณ3แถวเนี้ย3แถวพอ1คอเนี่ยนะคะ อันนี้แถวโซ่นะแถวโซ่ก็ถักโซ่ปกติมา เดี๋ยวจะหาว่าครูถักเร็วมันเป็นแถวโซ่เนาะ พอมาถึงจุดนี้นะคะเราก็จบธรรมดาแล้วเราก็ขึ้นธรรมดา มาแถวพอหนึ่งคออีก หนึ่งแถว ของครูครูบอกว่าครูจะทำแถวพอหนึ่งคอนี้3นะแถวพอหนึ่งคอตรงๆเนี้ยนะคะ เห็นไหม จะทำ2หรือ3ก็ได้แล้วแต่เรานะคะแถวพอหนึ่งคอเนี่ย แล้วเราจะจบแถวกันด้วย เราจะจบแถวกันด้วยแถวที่เป็นพอหนึ่งคอ เราจะจบแถวกันด้วยแถวที่เป็นพอหนึ่งคอนะคะตามลักษณะของลายมันจะเป็นแถวโซ่กับแถวพอหนึ่งคอใช่ไหม เราจะจบลงด้วยแถวพอหนึ่งคอนะคะทั้งสองข้างเลย เราก็จะถักมาจนสุดแถวนะคะ เราจะจบแถวด้วยลายพอหนึ่งคอนี้ เราก็จบแถวด้วยการตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อยเลย นะคะสำหรับชิ้นหน้านี้ เราก็ซ่อนด้ายไปตามห่วงนะซ่อนด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ลักษณะงานที่ได้เราก็จะได้แบบนี้ นะคะอันนี้สำหรับชิ้นหน้า เราก็จะได้คอแหลมตามต้องการ นะคะแล้วมาจบด้วย แถวที่เป็นแถวตรงๆอย่างเงี้ยประมาณ 2-3 แถว แล้วแต่เรานะคะเวลาเราถักเราก็วัดไซส์ของเราดูด้วยว่า เป็นที่พอใจเราหรือเปล่า นะคะลักษณะของ กล้องครูมันเก็บไม่หมดอะ เอาเท่าที่ได้แล้วกันเนาะนะคะลักษณะของ ก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะของชิ้นหน้านะคะก็จะเป็นคอแหลมขึ้นไปอย่างนี้อันนี้เราช่วงบ่าไว้ถ้าเรา รวบ ด้านหน้ากับด้านหลังเข้าด้วยกันนะคะก็เป็นอันเรียบร้อยนะสำหรับชิ้นหน้า